ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 22 เดือน 2 ปี 2022 เป็นวันที่เหรียญ BTZ ของ Bitazza จะเปิดเทรดซึ่งจะเปิดเป็นเวลา 20.22 น.ของวันนี้นะครับ เลยอัดคลิปจะมาสอนวิธีการเทรดเหรียญ Bitazza ทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมีเงินบาทก่อน ผมก็จะไปฝากเงินบาทครับ ผมก็กดฝากนะครับ แล้วผมก็จะฝากเข้าไปสัก 400 นะฮะ สัก 400 เพื่อเป็นตัวอย่างปึ๊บนะฮะ ก็ใส่เงินมันก็ขึ้นบาร์โค้ด ผมก็กด QR code นะครับ แล้วก็ไปสแกนจ่ายนะครับ สแกนจ่ายปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ยืนยันนะฮะยืนยันโอนเงินบาทจากธนาคารกสิกรผมนะฮะ400 ยืนยันนะก็ยืนยันครับก็ผมก็โอนเงินเรียบร้อยนะครับ ก็รอให้เงินไปปรากฏที่ Bitazza นะครับผมก็รอเงินเข้านะครับ แป๊บหนึ่งเงินเข้ามา 400 แล้ว เหรียญ BTZ เนี่ยจะเทรดได้มีเหตุผลข้อจำกัดอยู่ 2 ข้อ ข้อที่ 1 เราต้องมีเหรียญ USDT นะฮะเราฝากเข้าไปเพื่อเราจะมีเหรียญเราก็ต้องไปเทรดนะฮะทำการซื้อขายเหรียญ USDT โดยจับคู่เทรดของเงินบาท ผมก็มาที่ USDT ผมก็กดซื้อ ผมไม่ได้สนใจราคาว่าเป็นยังไง ผมก็กดซื้อในราคานี้ทั้งหมด ผมก็กดปึ้งนะฮะตกลงครับ ก็ผมได้เหรียญมา ผมก็ไปดูที่กระเป๋านะฮะปึ๊บกระเป๋าก็จะมีเหรียญ USDT ของผมอยู่นะครับนะฮะคราวนี้เราจะไปเทรดที่เหตุผลที่ 2 ก็คือ เราจะต้องไปเทรดที่กระดาน GLOBAL ของ Bitazza ซึ่งทำการซื้อขายในต่างประเทศนะฮะซึ่งก็ง่ายมากเขาออกแบบมาให้เราทำได้ง่ายมากนะฮะผมก็ไปตรงเมนู Dashboard แล้วก็ไปสลับบัญชีก็มาบัญชีที่เปลี่ยนบัญชีนะฮะเปลี่ยนบัญชี จากบัญชีไทยผมก็เปลี่ยนมาเป็น global นะฮะ นี่คือวิธีการเปลี่ยน global ผมกลับไปบัญชีไทยก่อน ไปบัญชีไทย นะครับแค่ง่ายสลับแค่นี้นะฮะ ไปบัญชีไทย พอมาบัญชีไทยผมก็มาที่กระเป๋านะฮะกระเป๋า เขาจะเทรดได้ USDT นะฮะเราต้องทำการโอน เงินจาก USDT เราเนี่ย ในกระเป๋าไทยไปกระเป๋า global ผมก็จะโอนผมก็กดโอนนะฮะเขาจะบอกว่าจะโอนจากwallet ไทยไป wallet global ไหมนี่ที่เขาใส่ไปนี้หรือถ้าอยากเอาเงินจาก global กลับมาไทยก็สลับไปสลับมาโดยสวิตช์ตัวนี้ นะฮะ global ก็ขึ้น อันนี้สลิปตัวนี้นะฮะตอนนี้ผมจะเอา USDT เพื่อไปรอการเทรด ที่ global นะฮะผมบอกว่าคุณจะโอนไปเท่าไหร่ผมก็บอกว่าสูงสุดผมก็กดสูงสุดนะครับ หลังจากนั้นผมก็ จะโอนนะฮะก็กดโอนปึ้ง นะยืนยันครับตกลง เขาก็ให้เรายืนยันรับทราบตึงคราวนี้กระเป๋าไทย เหรียญ USDT ผมก็หายไป มันก็จะไปอยู่ที่กระเป๋า Global ผมก็ไปสลับบัญชีนะฮะขึ้นไปเหมือนเดิมเมนูเดิม สลับบัญชีแล้วก็ไป Global พอมา Global แล้วผมก็มาดูกระเป๋า นะฮะกระเป๋าผม USDT ก็มาอยู่ที่นี่เลยแล้วก็พร้อมทำการเทรดนะฮะก็มาคู่เทรดนะฮะนี่เขารออยู่นี่ฮะเป็นศูนย์ตรงนี้ กระดานเทรด USDT คู่กับ BTZ ก็ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนที่นี่สำหรับการ ซื้อขายเหรียญ BTZ ก็เท่านี้เองง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ละครับสวัสดีครับ